I think

Att Adelema nyfikenheten vid Sara ledde till två saker, eld och bär, en mjuk gammal oskyldig som kallas för tillmatning. Så här står det skrivet i Sven Lindmans Berghems lexikon. Tillmatning, eller eldsättning, kallas den gruvbrytning som sker genom bränning med ved. Dess vedhoppar kallas vi bisarrbär. Gruvorna reser sig ganska tätt in till berget, antingen över tre, fyra eller sex varv utav land, allt eftersom starkare verk kan Genom varm nyttjad och ställer till någon kan gruvarbetet drivas med hälften mindre kostnad än en krutsträng. Såklart, det fanns andra metoder, men att hantera det oberäkneligt for the for beautiful in our piscina. Kända strömmar sätts i radie. Tio. Vad är det annat än uppfinning? En natts eldning tio sekunder. Tio nätter övning en meter vidare Tio där är summan av ett års arbete. Det fanns dock utredningar som arbetade hela sin อันนี้เป็นประวัตินะคะของที่สอดละเขาจะเริ่มเผาไฟไปทีละน้อยทีละน้อยทุกๆวัน เข <'t> ้าไปทีละเมตรทีละหนึ่งเส้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็พยายามที่จะเข้าไปในพื้นที่ให้ลึกที่สุดต่อที่จะทำได้นะคะแล้วก็ดึงน้ำออกมาไหลออกมา เป็นอุปกรณ์ที่เขาใช้เมื่อสมัยก่อนค่ะรองเท้าไม้ที่เราให้ดูเมื่อกี้นะคะจะเป็นตัวที่ใช้เดินในพื้นที่ใต้ดินค่ะ ไม้ที่เราให้ดูไปเห็นไหมคะพอลงมาเขาจะเคาะค่ะสามครั้งค่ะที่ข้างใต้ดินเมื่อกี้เป็นการแจ้งให้กับแม่ธรณีหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ข้างใต้ดินทราบค่ะว่าเขาลงมาทํางานแล้วนี่เป็นอุปกรณ์ที่เราได้เจอเมื่อกี้ก่อนที่เราจะเดินต่อไปนะคะอุปกรณ์ที่เขาทํางานคะ่ะหมวกเขาก็ต้องแช่น้ําชุบน้ําเพื่อไม่ให้ร้อนเกินไป โคดค่ะจากที่จุดไฟไปเมื่อกี้เวลาเวลาเขาจุดไฟเนาะทิ้งไว้เนี่ยมันจะทำมาให้ก้อนหินเนี่ยมันแตกกระเทาะแตกง่ายแล้วเขาก็เลยจะจะเจาะได้ง่ายขึ้นนี่คือเป็นเหตุผลว่าทําไมเขาถึงเผาไฟเนาะก่อไฟกองไฟแล้วก็ทิ้งไว้ทั้งคืนนะครับจริงๆแล้วมมนมีเทคนิคอื่นอีกแต่อันเนี้ยมันถูกกว่าเทคนิคอื่นมากกัน ส่วนระหว่างที่ทํางานนั้นก็เป็นงานที่หนักมากท่านอยู่ใต้ดินมันทั้งมืดและเยะ็นเ<โฆ>ขาก็จะหาจังหวะในการพักผ่อนบ้างเนาะมามนั่งกินอาหารกันบ้างพักผ่อนคุยกันบ้าง แล้วก็ทำงานต่อจะสังเกตจะสังเกตว่าเนี่ยต้องใช้พลังงานเยอะมากต้องใช้งานมากกว่าที่เราจะออกแต่ละเมตรใช้เวลานาน,านมากแล้วเหมืองแร่แห่งนี้เนี่ยเอ่อเพราะว่าระยะทางในการขุดอุโมงค์นะครับนับตั้งจากปีแรกจนถึงปัจจุบันน่ะก็600กว่าปีมาแล้วเนี่ยระยะทางของเหมืองแร่อย,อยู่ที่ประมาณ 20กิโล20กิโลเมตรนะครับพูดถึงเมืองแรกประเทศสวีเดนนะจะเป็นประเทศที่ส่งออกแรกค่อนข้างเยอะมากโดยเฉพาะ แร่เหล็กหรือว่าแร่เงินอื่นนะใช่ไหมครับที่ใช้ในอุตสาหกรรมแร่เงินแร่สิงก็เป็นหนึ่งในสินค้าของสวีเดนที่เขาส่งออกนะครับปัจจุบันนี้ก็มีเหมืองแร่ค่อนข้างเยอะในประเทศสวีเดนนะครับซึ่งซึ่งแน่นอนวาเทคนิคที่เขาใช้ในส่วนใหญ,ญ่ก็จะเป็นระเบิดดนลมไมที่เขาใช้กัน คนที่คิดคนระเบิดเดนิมัยนะครับก็เป็นคนสวนะีเดนมาเชื่ออันเฟร n โนเบลแล้วก็เนื่องจากส่วนหนึ่งก็คือเขาก็ผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะคิดคนระเบิดขึ้นมาเพื่อที่จะระเบิดเหมืองแร่นี่แหละครับแล้วก็ทําให้เขามั่งคั่งจากการขายระเบิดเดนะิมัย นี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะคะของการที่เราลงมาข้างล่างขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวเราจะดื่มคาเฟ่กันค่ะดื่มกาแฟกันเขาจะทำอีกรอบนึงประมาณอีก10นาทีนะคะสวัสดีสำหรับก,การติดตามขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ